ไป วันนี้สองภารกิจฮะ ปั่นจักรยานเสร็จว่ายน้ำต่อ วันนี้ปั่นที่หกกิโลเมตรครับ ไป ไปเลยลุย ทำเวลาด้วยนะ เรามีเวลาถึงหกโมงเพราะเราต้องไปว่ายน้ำต่อ มาเร็วปั่นมาเร็วเร่งฝีเท้าหน่อยวันนี้ต้องทำเวลาลูก มาปั่นแซงพ่อมาเลย เร่งมา ไปปั่นแซงพ่อไปเลยปั่นไปตามทางลูก เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องปรับเบาะใหม่ให้เบาะสูงขึ้นอีกหน่อยนึง ขานาวีได้ยืดเนี่ย โอ้อายักษ์สู้เปล่า <laughs> เหนื่อยไหม เหนื่อยด้วยโอ้โห
ยังไม่ได้ปั่นเลยโอ้ยหมดบ้านแล้วหน่อยต้องกินน้ำ
เอานาวีมาเร็วๆลูก อ่ะหนึ่งกิโลเมตรแรกผ่านไปครับผม ตัวเองยังไม่ได้ปั่นเลยหิวน้ำได้ไง มานาวีเร็วเร่งมาแล้วลูก มาแล้วขึ้นเนินแล้ว เอามาปั่นมาแล้ว
นะคะ
ว่าไงลูก
ลงน้ำให้หน่อย
ลงอันไหน น้ำมันไหลเดี๋ยวลงไม่ได้
ลงลงดู
ยินดีต้อนรับนะครับนักปั่นทุกท่าน เป็นไงหยองสู้เปล่า สู้ก็มาไวๆเร็วๆชิดซ้ายไว้มีรถมาเร็ว อู้ขึ้นเนิน สู้เปล่าหยอง สู้ อ่าเร่งเท้าเข้ามาเร็วลูกขึ้นเนินแล้วกำลังจะลงเนินแล้ว อ่าสองกิโลเมตรผ่านไปฮะ แซงพ่อได้ก็แซงเลย โอ้โหมันปั่นเก่งเลยวะ ปั่นไปเลยลูกอัดขึ้นเนินไป เยี่ยมยืนปั่นไปเลย อ้าวไปอัดขึ้นไปลงเนินแล้วอัดขึ้นไป นิดเดียว นิดเดียว <laughs> นิดเดียว อาชิดซ้ายไปลูกลงมาเลย <laughs> เออสบายแล้วเหยียดขาลูกเหยียดขาออกพักขาก่อนโอเคเหยียดขาไว้ ยังไม่ต้องปั่นลูกตอนนี้ลงเนินอยู่ ตอนนี้ลงเนินอยู่พักขาก่อนลูก เหยียดขาไว้เออ สองกิโลสี่ร้อยเมตรผ่านไปครับผม ไอ้หยองยังอยู่ <laughs> ยืนพักขาไว้ลูกลงเนินยาวยืนไว้เหยียดขาให้ตึง เยี่ยมมาก ดูทางลูกตามองทางไว้ ว้าย มาเร็วๆ วู้ฮู้ มาสู้บ้าคุณหยอง <laughs>
กำลังยืนปั่นอยู่เนี่ย
แจ๋ว ตอนนี้สามกิโลสองร้อยเมตรครับ หยองยังอยู่ <laughs> สู้เปล่า
ฟู
ไป ลุย ไปเลยลูกอัดเลยขึ้นเนิน อัดไปยาว ใกล้ถึงจุดพักกินน้ำแล้ว เดี๋ยวพ่อบอกให้ ไปลูกอัดขึ้นมาใกล้ถึงจุดพักกินน้ำแล้ว อีกนิดนึง ตอนนี้ผ่านไปสามกิโลห้าครับ เอาปั่นไปถึงแม่ลูกไป ถึงที่พักกินน้ำแล้วตอนนี้ครึ่งสนามแล้วลูก โอเคจอดตั้งขาตั้งเลยลูก
แม่ล้างเหนื่อยแล้วเนี่ย
โอ้ยเหนื่อยกว่าใครเขาเลยเนี่ยเราอะ
ยังไม่ได้ปั่นเลย
เออ โอเค ค่อยๆจิบน้ำลูกไม่ต้องรีบ
อืมอืมอืม
เป็นไงโอเคป่ะ
อืม
พอก่อนลูกเบาๆเบาๆค่อยๆกินค่อยๆกินค่อยๆกิน หายใจเข้าลึกๆอย่าเพิ่งกิน หายใจเข้าลึกๆก่อน อ่าเอากินได้ โอเคพอลูกพอพอพอโอเค <laughs>
ให้ก็พอแล้ว
เอาขาตั้งลงก่อนลูกเดี๋ยวพักก่อน
แม่หมดแล้ว
จะไปต่อเหรอ
ไม่มีน้ำเยอะแล้ว
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งลูกเดี๋ยวให้น้องพักเหนื่อยก่อน มันนั่งนาน ไปพร้อมแล้วไป
ตอนนี้เราเร็ว
ลุย ตอนนี้เป็นเวลาห้าโมงจะครึ่งแล้วไป
พ่อทำไมขับไม่ได้
สามกิโล ห้าร้อยเมตรเราใช้เวลาไปครึ่งชั่วโมงเลยเนี่ยหยอง
แล้วก็ ไปถ่ายคลิปว่ายน้ำอีก
ไปลุยเลยทีนี้ม้วนเดียวให้จบเลยลูกหกหกกิโล
พ่อแต่ และทางนั้นก็ไปถ่ายคลิปว่ายน้ำต่อ
ใช่โอเคเดี๋ยวเราไปว่ายน้ำกันต่อ
นั่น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 
<laughs> ไป ยักษ์ เหนื่อยป่ะ หันมามองพ่อหน่อยสิ เหนื่อยไหม เหนื่อยเหนื่อยกว่าใครเขาเลยเนาะ โอ
ยังไม่ได้ปั่นเลย
้
ยังไม่ได้ปั่นแล้วก็ยังเหนื่อยอีก
<laughs> เอาไปเร็วลงเนินละ ใกล้จบละ
จะจบแล้ว
สามพันแปดร้อยเมตรแล้วฮะ ใครขี้โกง
พี่วี
พี่วีขี้โกงอะไรอ่ะ
เอาก็พี่วีวิ่งเยอะกว่าเลย
<laughs> ไปอัดไปเลยลูก ท่าอะไรเนี่ย
อ่าแต่
ตะกแตนปะตังก้าป่ะ
ใส่
<laughs>
กันเถอะ
ทำความเคารพยังลูก กรมพระราชวังบวร ตะเบ๊ใหม่สิ
ที่จะตาเปไปแล้ว
อ๋อโอเคเยี่ยม
ตาก็ตาเปไปเลย
อ่าโอเค ตอนนี้ สี่พันสองร้อย เมตรแล้วครับ ไปลูกใกล้แล้วอีกนิดเดียว อัดไปอัดไป ไปลูกอัดเลยลงเนินละ สี่พันสี่ร้อย เมตรแล้วครับผมไป อีกนิดเดียว สู้เขา สู้ไหม
สู้ได้ไงอ่ะ
เออไม่สู้ได้ไงล่ะ มันต้องสู้ดิ
พ่อเดี๋ยววิก็ปั่นสู้พ่อเลย
ไป ลงเนินแล้วเหยียดขาลูกยืนเหยียดขา ยืนเหยียดขาไว้พักขาก่อน มันเร็วมากเลยเห็นไหมลงเนินเนี่ยสี่พันหกแล้วไป
พ่อโดนเมีย พ่อโดนเมีย
อ่า เยี่ยม
พ่อไม่
เดินอ่ะ พี่ทหารเขาเตะบอลกันอยู่ลูก เหยียดขาไว้ลูกพักขาก่อนลงเนินยาว ยืนดิ ลองยืนสิเออยืนเหยียดขาไว้ตามองทางลูกเก่งมาก ไปปล่อยไหลไปเรื่อยๆจะถึงแล้วตรงไปนู่นก็จะถึงแล้ว
ถึงสระว่ายน้ำ
ตอนนี้ระยะทางเท่าไหร่แล้วเนี่ย สี่พันแปดร้อย เมตรแล้วครับไป สู้เขา อีกแค่กิโลสองร้อยเมตรก็จะครบรอบแล้วฮะหนึ่งรอบหกกิโล อันนี้คือทำอะไร
ข้ามันก็แตนโยโย่
ตั๊กแตนยงโยกเหรอ
ใช่
ไปห้าพันเมตรแล้วฮะ โอ้ลงเนินยาวเลย พ่อแซงไปก่อนแล้วนะ
ได้เลยพ่อแซงอยู่ก่อนเลย
โอเค มาแล้ว จบฮะ หมุดที่หกพันไม่มีฮะ ห้าพันห้าครับผม เป็นไงนาวีเหนื่อยไหม วันนี้ปั่นไปเท่าไหร่ ห้ากิโล
ห้ากิโล
ห้าร้อยเมตรจบ
แล้วก็สิบกิโล
เยี่ยมมาก ไปเดี๋ยวเราไปว่ายน้ำต่อ
ต่อไปยัง